สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้เรามาแจ้งข่าวเด้อนะครับ ขออนุญาต FC ทุกคนทุกท่านนะครับผม นะครับ ทาง ทีมงานนะครับ ชมรมยูทูบเบอร์นะครับ ร่วม เชิญชวนพี่น้อง FC ที่ติดตามนะครับ ทางช่องหรือว่า หลายๆช่องทีมงานนะครับไม่ว่าจะเป็น ทางอ้ายพองพองนะครับอ้ายพองพารวยทาง YouTube แล้วก็ทางแฟนเพจนะครับ ครับวันนี้นะครับขออนุญาตทุกคนทุกท่านเลยนะครับเนาะนะครับ ร่วมบริจาคนะครับไม่ว่าจะเป็น ปัจจัยเรื่องเงินหรือว่าสิ่งของนะครับ แต่ว่าอยากให้เป็น เงินนะครับเนาะบริจาคง่ายๆ เพื่อที่จะได้นำเงินส่วนนั้นนะครับ ไปซื้อของนะครับ ซื้อข้าวสารอาหารแห้งนะครับ ซื้อปัจ ครับเครื่องบริโภคครับ ให้กับผู้ที่นะครับประสบภัย ครับในเขตชายแดนนะครับ ที่ศูนย์อพยพนะครับ เราจะนำสิ่งของไป บริจาคนะครับ ให้กับพี่น้องที่ ครับ เจอภาวะนะครับ ในการสู้รบในเขตชายแดนไม่ว่าจะเป็นทางศรีสะเกษอุบลบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับผม นะครับเชิญชวน FC นะครับที่จะ สามารถร่วมบริจาคได้นะครับ ผมได้จะขึ้นบัญชีให้นะครับ บัญชีด้านล่างนะครับ ทุกคน บัญชีอยู่ด้านล่างครับสามารถร่วมบริจาคกันได้นะครับ สำหรับใครที่ติดตามนะครับ รับ สายลับเขมรนะครับ ทุกคนนะครับ สายลับเขมร สายลับเขมรเดี๋ยวขึ้นตัวเลขให้เลยเด้อทุกคน สายลับเขมร สายลับเขมรก็ได้มาแล้วนะครับ ตัวเลขก็คือ368 789นะครับ368 789นะครับสำหรับตัวเลขสายลับเขมร2ตัวก็ มี68 69นะครับ68 69 78แล้วก็เน้นไปที่79นะครับ สายลับเขมร แล้วก็อีกชุดหนึ่งนะครับ ลับอิสราเอล3ตัวพี่น้องยังถามกันอยู่เนาะนะครับสำหรับ3ตัวสายลับอิสราเอล นะครับ เพิ่มเฉพาะหลักร้อยนะครับ หลักร้อยนะครับ เพิ่มหลักร้อยก็คือมี3กับ5จับใส่เอา นะครับ น่าจะ2ตัวก็ให้มาแล้วครับ2ตัวก็คือ74กับ97นะครับ74กับ97ครับสำหรับ2ตัวลับอิสราเอล หลักร้อยก็คือ3กับ5จับใส่เอานะครับ374 379 397 574 579แบบนี้นะครับ ใครที่จะร่วมบริจาคนะครับผมตามหมายเลขบัญชีอยู่ด้านล่างนะครับเนาะทุกคนร่วม ช่วยเหลือนะครับ พี่น้อง นะครับ ที่ ประสบนะครับ เหตุนะครับสู้รบนะครับ ระหว่าง ฝั่งชายแดนนะครับที่สู้รบกันอยู่นะครับผมทุกคน ก็อพยพกันหลาย หมื่นหลายแสนคนนะครับที่ในศูนย์อพยพเราจะนำนะครับสิ่งของ นะครับไป มอบให้กับผู้ประสบภัยนะครับ ฝากนะครับผม FC ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะนะครับร่วมบริจาคกันนะครับร่วมบริจาคกัน ครับร่วมบริจาคนะครับคนละเล็กคนละน้อยนะครับเนาะเพื่อที่จะไปซื้อสิ่งของเป็นนะครับ มาม่าปลากระป๋องน้ำนะครับสิ่งสำคัญเนาะข้าว เอาไปนะครับ บริจาคให้กับพี่น้องที่ประสบภัยนะครับสู้รบ แนวตะเข็บชายแดนนะครับแล้วก็ศูนย์ อพยพนะครับหลายศูนย์ไม่ว่าจะเป็น ครับไล่ลงมาจากจังหวัดอุบลครับศรีเกษ สุรินทร์บุรีรัมย์นะครับ ร่วมบริจาคกันได้นะครับทุกคนเนาะ แล้วก็ทีมงานชมรมยูทูบเบอร์ นะครับเราก็ได้ตั้งนะครับชมรมขึ้นมาเพื่อที่จะนะครับนำ สิ่งของนะครับไปช่วยเหลือพี่น้อง ตามสถานที่ต่างๆนะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการน้ำท่วมหรือว่าเป็นประสบภัยเหตุภัยใดๆนะครับทางทีมงานยูทูบเบอร์ชมรมเราก็จะไปช่วยนะครับ ไม่มากก็น้อยก็พวกเราก็เป็นนะครับอีก ขอร่วมเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับเนาะช่วยเหลือพี่น้องที่ตกทุกข์ยากไร้นะครับเป็นเสียงกระบอกเสียงน้อยๆอีกแรงหนึ่งนะครับเนาะ ที่จะช่วย นะครับช่วยกันนะครับทุกคน สำหรับ รับ สายลับเขมรนะครับตัวเลขอยู่ด้านล่างนะครับสายลับเขมรตัวเลขอยู่ด้านล่างเด้อทุกคน ตัวเลขอยู่ด้านล่างนะครับ แอดกำลังจะเดินทางกลับจาก ราชบุรีนะครับคืนนี้มานอนพักอยู่ที่โคราช นะครับตาตุตาโป ไหนกาแฟมาให้กินน้อย กาแฟขนมปัง นะครับ กำลังกลับจากราชบุรีนะครับ มากลับไม่ไหวนะครับ มาพักอยู่แถวโคราช นะครับมาพักโคราชโอ้นี่ พัก รีสอร์ทโรงแรมมีกาแฟมีขนมปัง <laughs> ขนมปัง <laughs> พี่น้องเด้อนะครับช่วยกันนะครับเนาะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือคนละเล็กคนละน้อยนะครับ ที่จะ ไปซื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นปลากระป๋องนะครับ มาม่าอาหารแห้งนะครับน้ำ ที่จะเอาไปช่วยพี่น้องที่ประสบภัยนะครับประสบภัย ในการสู้รบในตะเข็บชายแดนนะครับเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทุกคนเด้อนะครับเนาะ นะครับเป็นกับพี่น้องทุกคนที่ ประสบภัยอยู่ในขณะนี้เนาะนะครับ ผู้อยู่ก็อยู่ผู้ ลี้ภัยก็ ลี้ภัยนะครับเนาะ สู้กันไปนะครับทุกคน สำหรับแนวทาง อยู่ด้านล่างนะครับใครที่จะร่วมบัญชีร่วมบริจาคก็หมายเลขบัญชีแอดมินเลยนะครับเนาะนะครับคนละเล็กคนละน้อยคนละร้อย200เพื่อที่จะไปซื้อนะครับข้าวสารอาหารแห้ง นะครับเพื่อที่จะไปมอบให้กับพี่น้องที่ประสบภัยนะครับ เหตุการณ์สู้รบนะครับชายแดน เขมรนะครับ เราที่จะ ช่วยได้ก็ นะครับเล็กๆน้อยๆก็ช่วยกันไปนะครับเนาะนะครับก็เป็น นะครับชมรมเรานะครับเป็นชมรมที่ตั้งขึ้นใหม่ครับเป็นชมรมเล็กๆนะครับเนาะ ครับ ก็เป็นกระบอกเสียงเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อ นำสิ่งของไปช่วยกับพี่น้องนะครับ ร่วมสามารถ บริจาคได้นะครับทุกคนเนาะนะครับ คนละเล็กคนละน้อยนะครับ เป็น กำลังใจให้กับพี่น้องเราครับในเหตุการณ์สู้รบในเขตชายแดน สำหรับแนวทางก็อยู่ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นสายลับเขมรสายลับอิสราเอลนะครับ นะครับก็ขอบคุณนะครับผมขอบคุณ ทุกคนทุกท่านที่นะครับร่วมบริจาคสิ่งของหรือว่าเป็นเงินนะครับเพื่อที่จะไปซื้อข้าวสารอาหารแห้งนะครับเพื่อนำไปมอบให้กับพี่น้องเรานะครับขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีนะครับ สำหรับแนวทางก็เหมือนเดิมนะครับผมโอเคนะครับขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ได้ร่วมบริจาคนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ